ใกล้แล้วเสีย ใกล้แล้ว ขึ้นสองคน ใกล้ที่เที่ยงแล้ว มันใกล้สิเต็ม ใกล้สิเป็นลม แดดขนาดมัน มาตามก้นเขาอยู่เฮาเฮาเฮา สิเลี้ยวไปทางบนเลี้ยว สุดแล้วมากินข้าวเพื่อนนี่มึง มากินข้าวนาย มึงกินข้าวไส กินนี่กินเนี่ยกันลงฮะ เห็นว่ามันรถใหญ่ หวานบ่
มันจะแตกนิดหนึ่ง ไอ้ลายนี่ไอ้ลาย
น้องหลังจากที่มาแต่ขึ้นน้อยแล้วก็ตัดภาพมาเฮือนลูกหลานตอนนี้พี่ พากันมาลิ้น อย่าเอาแอ้น้องอย่าแกล้งน้อง อย่าแกล้งน้องไหม ฮะ อย่าลิ้นแล้วยัง บายดีปะลุงเบิ้งบายดีปะลุงเบิ้ง บายดี
สวัสดีกันอ่ะ
บายดีร้อย บายดีปะลุงเบิ้ง บายดี โอ้มาให้กินขนมดอก
สวัสดี
ปะลุงบ่แพงเลย ปะลุง เอฟ ซี บ่แพงเลย บายดีจีน่าบายดี
สวัสดีปะลุง
บายดียายยาย บายดีบายดีอย่าแกล้งน้องบายบายบายดีลุง ถูจ้าเบิ้งถูจ้าเบิ้ง อย่าแกล้งน้องไหม หวงรถพี่น้องหวงรถย่านเขารถ อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง <laughs> ปาพากันไปหาทานปาเอาทานมาดังไป <laughs> รถน้องสิเป้
ไก่ไก่ตัว
เอาไว้มาพี่เลี้ยวเลี้ยวมาพี่เลี้ยวมาเลี้ยวมา <laughs>
ไก่ตัวนั่นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเออยูยูหลังเจ้ายูหลังยูหลัง เออแดดแดดเลี้ยวมาเออเอาขึ้นขึ้นเอาขาขึ้น เอาขึ้นอ่ะ อ่ะเทียบเทียบเทียบเออเทียบเทียบเอออ่ะโอ้ย
จึกเลย
อ๋อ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 
จึกเลย
บ่มันเรามันออกมันเอาสำนีเขาก็เอาเปลืองกวบอันนี้มันตีนมันมันนี่นะ บ่นั้นมันเกิดนะเนี่ยเหงามันหัน
ดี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  ไอ้ดอกมันบดเป็นพดมันอันห้อนเนาะ
บอก
บางคนน่ะเป็นตุ่มนะ
ให้ฮ้อนเลยบางคนนะโอ้ยให้
ไฟเห็ดนะไฟเห็ดไฟเห็ด ไฟเห็ดฮะ
เพชรลูกเอ้ยแพงใหญ่เอ้ย
สี่ดูไฟเห็ดนะ เบิ้งฮะเป่าเป่าลูกเป่า เป่าไอ้แจมเป่าไปผุดบ่เบิ้งพอตีผุดเด้อ โอ้ผุดดื้อเลยเนาะ
ลานกูเจ็บ
อ่า ขี่อยู่ดีๆเนาะโอ้เห็ดกระน่องพวกโอ้ ขอบตาดำเลยเกือบ
เอาแตกเกือบตาแตก
เป่าเป่าแจมเป่า ลินโทรศัพท์บ่โทรศัพท์ไปลินโทรศัพท์ไป กินโมบ่โมป่าไปโมผ่าเนาะ
เลย เก่งนี่เก่งนี่ โอ
อย่าล้องแต่เหือมันย่อยสิตามันเจ็บมันมันสิแสบ
ไม่เสร็จ
ล่มใช้กินใช้ล่มหาบ่ล่มหาในใช้ซี่ด้วย ใช้ยายล่มในใช้ พระเฮ็ดน่ะพูดบ่ แจ่มบ่ ฮะ เบิ่งเป่ามาเป่ามา เบิ่ง ฟังโอ้ฟังเก่งเก่งเก่ง ฮะ ใช้บ่ล่มฮะซี่ด้วยฮะ ใช้ละล่มในใช้ ล่มใช้ นี่ถึกนี่
นี่จะกินตัวนี้นี่
พี่พี่ล่มพี่ พี่นี่ยันถึกนี่ก็ได้แม่นนี่เข้ามาหน้าลง
นี่นี่
อืม แม่นหมดหินแท่นี้ก็ได้นี่ตั้งแต่ก็ล่มมานี่นี่ คำล่มนี่นี่แนมเห็นเมื่อกี้นี่
เขาก็ดิโทรศัพท์สิ
เน่ากับบ่ย่านยายใจซะอย่าง สู้ต่ออีก
น้ำตาตูบเลย
เนาะยาย
น้ำตาตูบเลย ตาตูบนี่ไม่เดียวว่า
โอ้ยกินก่อนโอ้ยล่ะล้มถึงนี่บ่ถึงหินนี่ ถึงนี่ โอ้หินนี่เนาะเออเออ เฮ็ดไงล่ะเนาะเบิ่งโอ้ เบิ่งฟัง เบิ่งเบิ่งเสร็จเบิ่งเบิ่งเสร็จแล้วฮะ เจ็บเจ็บไปน้องเบิ่งเป่ามาฟัง ฟังเนาะฟังบ่เสร็จเนาะบ่เสร็จไม่เสร็จ อ่า ฟัง ฟัง กินลูกกิน กิน อ่า
ล้ม
มาพุดโง่ต้นตาไข่
ล้ม
ลิ้นนั่งโพ รถ
ชีพ
รถถีบน้อยนะจะพากันไปล้มท่าใดในห้องน้ำเนี่ยล้ม ล้มทับล้มทับมักหินบ่หรือไหนๆเออ ให้จอดอันดาดให้อยู่มายายมาโอ้บังบังเป่ามาไผเฮ็ดหาไผเฮ็ด
ไอ้อาพุธอาพุธปุ๊บ
เออ พูดก็คือว่าพากันอยู่หลังอยู่ลิ้นหลังอยู่พากันล้มห้องน้ำบ่ก็ให้เขาเดียวอ่ะ มันล้มถึก
จักล่มถึง
ลงทับหินบ่หรือว่าหยังเขามันก็คือ
อ้ายมาลินน้ำแซวๆ
เออ
วิกว่าทาหายมาแรงกันนะคะ
เออ
มาแรงนะคะ
ไผเฮ็ดยายไผล้มไม่ใช่ใช่บ่ล้มฮะ
ล้มล้ม
อ่ะ <laughs> เพิ่นยังแนมเห็นบ่ล้มอยู่ไปอยู่ไสอยู่ไส
ไปเห็ด ไปเห็ด พูด
เออพูดโอ้พูด ปบ
พูด
ปบไปรี่เลยย่านเออ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเด็กน้อยลิ้นนำกันแหละ ลูกหลานเนาะแต่บังเอิญว่าถูกบาดเจ็บ พากันอยู่รถก็ล้มหรือว่าปีดอีกท่าใดหลานคนหนึ่งก็เจ็บ ตาเกือบแตกไปแล้วพี่น้องแต่สินอยู่ครึ่งบ่แพ้บ่เล่นได้อยู่หลังน้อง รถล้ม ก็บาดเจ็บเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย ธรรมดาของเด็กเนาะก็ ถ้าบ่เข้าใจกันแน่ก็สิผิดเถียงกันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีให้ไผอยากให้เจ็บหรอกเนาะลูกหลานผู้ใดก็ฮักก็แพงหมดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากให้เป็นนั่นแหละก็เป็น อ่ะเด็ก น้อยลิ้นกัน เฮาผู้ใหญ่สิเป็น สิผิดเถียงกันนำก็สิบ่ได้พี่น้องเราก็เข้าใจแหล้วเนาะ ธรรมดาเด็กน้อย ไปขึ้นไปมาได้พอนะไป น้ำเต็มเลย อ่ะลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ไม่ยังไร กำลินให้ลูกคนหลานสัญจรกับไปหยิบถาดหยิบหยังใส่ลูกใส่หลานพอได้ทันดังเนาะ อ่ะ ลาพี่ลาน้องไปก่อน
เบิดแล้ว
ไว้พบพรคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งหมดสุขสุขคนบ๊ายบายพบพรคลิปหน้าพี่น้อง
สบายปลุงบ๊ายบาย